สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและก็ FC แม่สุภาพครัวลำเพลินครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อ พบกัน วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช2567ครับพี่น้องขณะนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 45 นาทีครับพี่น้องครับ เดิร์กเลยพี่น้อง <laughs> เดิร์กเติบเลยสวัสดีครับคุณนายแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้อง
เฮ็ดจังไหนคุณนายแม่ก็กินข้าวเดิร์กข้าวดื่นแท้ปกติคุณนายแม่สิหลับสินอนอะไรปานนี้ มีพิเศษอย่างนี้แขกทางไหนมาคุณนายแม่
มื้อนี้มีแขกมามันเลยเด้อ
เฮ้อ ก็ได้ยินเสียงของเฮ้อเฮ้อเฮ้อมาแล้วพี่น้องครับนี่โต๊ะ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 ผู้ใดนะครับนี่สวัสดีครับพยาบาลสายจวด
แขก VIP สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ ย
ลูกไส้ร่องครับพี่น้องครับวันนี้โอ้คิดจังไหนเนาะวันนี้ลูกไส้ร่องมากินข้าวเดิร์กนะเหมือนครับ
มากินข้าวนำจ้า
จักสิกินหยังก็เลยว่าคิดฮอดคุณแม่ว่ามาหากินข้าวรอบดึก ซุปบัก
<laughs> มาครับมาเดิกมาดื่นแต่ว่า
นัวบ่ล่ะ
คุณนายแม่ไม่ได้เฮ็ดนะครับวันนี้เป็นฝีมือพยาบาลสายจวดล้วนๆเลยมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
น้อยเดียว
ดำมืดครับเฮ็ดข้าวกับน้ำครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ครัวลำเพลินกำลังอันตกแต่งกำลังเฮ็ด ไฟก็เลยบ่มีก็เลยดำมืดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ
ขออนุญาตไปนั่งทางพี่ก่อน
โอ้ยอยากหัวอย่างหนึ่งนะพี่น้องครับแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ่งอยากหัวพยาบาลอุ่นเข่าครับพี่น้อง
มันไกล <laughs> อยากมายังตัว
<laughs> อยากหัวพยาบาลอุ่นเข่าเลย โจกเข่าใส่อันหวดอย่างดีใส่หม้ออย่างดีนะครับนี่ การอันส่องไฟนะครับนึกว่าเราฮู้เราบ่ฮู้นะครับพี่น้องครับ อยู่ครัวลำเพลินแม่สุภาพสิมีกระทะหน่วยหนึ่งแล้วก็มีหม้ออันหุงข้าวตัดก้นนะครับ
ข้าวเหนียวอยากแหละแขก
เล่า ไปอุ่นมันไปอุ่นมาเล่าไปยกกระทะไปนำนะไปยกแต่หม้อครับ
อุ่นแนวใด
<laughs>
อุ่นแนวใดมันบอก
โอ้ยก็บ่ได้อุ่นด่วนเนาะอยู่นี่เนาะ
เออ นะลุงตู่เข้ามาเฮ้ยควันหยังควันหยังไฟไหม้หยังคิวนะครับอะไรก็บ่รู้จักกันเลยก็ใส่นะครับ
โอ้ยอยากหัว
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ไหม้หยังล่ะไหม้หม้อเขามันเป็นหยังคือไหม้คือ เอาแต่ว่าบ่ได้เบิ่งน้ำบ่บ่ได้เบิ่งน้ำบ่
เบิ่งอยู่แต่ว่า
บ่แล้วน้ำใจ
ก็ได้ว่าหมอนปกติเนาะ
บ่เอาน้ำใส่กระทะบ่
ใส่ครับ
บ่ได้ยกกระทะไปไหมครับยกแต่หม้อน่ะแม่หม้อตัดก้นไปตั้งนะครับ
อืม
มันก็เลยไหม้นะครับมันคิว ก็เลยโอ้ยแบบ
เอาไปตั้งซื่อๆน่ะ
ตั้งก็ซื้อเลยครับ
ไม่ใช่กระทะ
บ่ได้ใส่กระทะครับ <laughs> เฮ็ดกับข้าวกับน้ำใส่อยู่เลยครับกลับมาแล้วควันขึ้น
เพิ่นว่าแม่นเพิ่นว่าแม่นหม้อนึ่งธรรมชาติแม่นบ่
แม่นครับ
ลุงตู่ว่าหานาที แม่นไลฟ์สดนี่โอ้ยพี่น้อง
เป็นจังได ผักนี่กับผู้ใหญ่บ้านไปหามาล้วนนะครับเนี่ยข้างบ้านแม่สุภาพเนี่ยโอ้ยลุยน้ำลุยตมไปเก็บผัก
แซ่บ
อืม
มันแซ่บดิผักลำ ยอดลำกินกับ
ไม่มีจานเปล่ามาใส่เศษใส่อะไร
โอ้จานเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เศษผักเศษหญ้า
จานรองจานรอง
จานรองบ่เออโอ้ยพลาดเลย ปกติคุณแม่เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับ ข้างๆขาดไม่ได้คือน้ำปลาครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้แสดงว่าถือสเปคครับ
ประเพณีมันเป็นประเพณี
ปกติเราจะเทน้ำปลาใส่ได้มื้อนี้ถือสเปคลูกชายเราออกมาเฮ็ดกับข้าวให้กินถือสเปคครับ
ก็ดีก็ดี
บ่ได้ใส่น้ำปลาครับเอามาตั้งท่าอยู่ครับ
เขาเรียกประเพณี
พรุ่งนี้ว่าไงคุณนายแม่มีธุระไปทางไหนพรุ่งนี้
ยังไม่รู้นอนตื่นก่อน นอนตื่นขึ้นมาก็ว่ากัน
หมุนนะครับ หมุนกินเด้อผักนะครับแต่ผักมีหลายอย่างเลยคุณนายแม่
ผักธรรมชาติผักธรรมชาติ
<laughs> บางเทื่อก็ลูกตูมากินน้ำนี่ก็หลงหมุนครับ ลืมมีแต่ลูกยื้อเอาปกติต้องหมุนจังซี่นะครับลูกหมุนมันลืมนะครับพี่น้องครับ
เมนูแบบธรรมชาติซุปบักเขือ
เอา
ลวกผัก
เฮ็ดอะไรพยาบาลสิถึงซุปมะเขือคือไก่ซะเนาะบัดนี้นะ
ไปกิน
นี่หอยหมุนแล้วครับ
นี
นี่โอ้
่
คุณแม่พาทำ
<laughs>
ลองมึง
เอา
เดี๋ยว
จัดไปครับพี่น้องครับมาเด้อกินข้าวนำกันครับพี่น้องครับรอบดึกเกือบ4
ใส่คุณแม่
ทุ่มปกติในรอบนี้ต้องกินซอยจุนะครับพี่น้องครับ
ไปกินอยู่เฮียนงานก็เป็นคือบ่แล้วนี่แหละเนาะ
อาหารเป็นประเภท
ไว้อาหารไทยเนาะอาหารไทยเนาะคุณแม่ก็บ่ถือสเปค
อาหารหลายโพดเนาะ มันก็เลยกินบ่แล้วนะ
เขากินอาหารแบบไทยแบบ
มีแต่กุ้งมีแต่ปลาหมก
อาหารจะมีแต่อาหารดีๆอยู่ครับแต่อาหารดีๆแบบ
โอ้แซ่บเลย
มันบ่ถือสเปคเพิ่นนะครับพี่น้องครับเพิ่นมัก
ปลา
ธรรมชาติ
ปากแดงน้องปวดนะ เข้ากันเลย
จวดเลยครับเนี่ย
ลวกผักน้ำพี่น้องเฮา
อันนี้บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องครับเพิ่นจะพามาเก็บมาครับนะครับนี่
ริมบึงได้วัน ผักบุ้งธรรมชาติ
ลุยน้ำเลยครับพี่น้องครับ
โอ้สุดยอดเลยนี่
เอ้ย
ไปลุยกับงามกลางคืนเป็นตาย้านยันงูยันเงี้ยว
จวด ครับ
บ่เป็นหยังใส่รองเท้าอย่างดี
มันหก
แซ่บ
ส่วนกอันนี้ก็แม่นนะนี่อันนี้ก็แม่นนะครับนี่ผักนี่ก็แซ่บเลยนะครับนี่
นะ ธรรมชาติ
ผักมะกอกผักอัญชันแล้วก็มะกะถินอ่อนก็มีนะครับมะกะถินอ่อนก็มีนี่
ก็แซ่บ
ถินแก่ก็มี
เข้ากัน
มื้อนี้เมนูเฮาก็สิมี อันฮ้องไว้อย่างก่อนครับ หม
หมกไข่ปลา
กไข่ปลาบ่แม่นอุบ่หมก
ครับ อู
อุไข่ปลา ก็ซุปมะเขือใส่ปลาทูแล้วก็อันนี้ก็คือ
หวานยอดบักลำ
หมกปลาน้อยครับใส่ใบตองครับอันนี้ครับ
ยอดลำก็โอเค
อันนี้คือโอ้ยคือเป็นแต่สงสารนะครับไม่อย่างนะครับปลาทูอยู่ทะเลนี่
<laughs> มันจอยมันจอยมาหอนเฮา
เออ
คุณนายแม่ไปลงแล้วนะครับซื้อของจังไหนคุณนายแม่ซื้อมานี่เข้มคุณตู้ชิมเบิ่งเข้มก็เข้มแข็งก็แข็งครับแต่เพิ่
บ่ได้
มันเก่าบ่น้ำมันเก่าบ่
นไปซื้อร้านใดมาครับ ฮะ
มัน
บ่รู้คือกันว่ามันเป็นร้าน
มันมาโดนเขาเอาไว้โดน
ปกตินี่ปลาทู
มันบอกมันเอาปลาทูเก่าให้เฮามันบ่เอาปลาทูใหม่
มันสิแซ่บแต่ครับมันสินัว
คันปลาทูใหม่มันสิตัวป้อมๆมัน อันนี้ปลาทูเก่ามีแต่ตัวผู้บ่แม่นแม่
ในการนี้ อันนี้ผักใส่
ผักไส้ก็คือ
มะละ
ภาษาไทยนี่คือว่าผักไส้
มะละ
ภาษาบ้านเราเรียกว่าผักมะระ
มะละ
ครับ
เขาบ่ประทับใจเลย บ่ผ่าน
<laughs> บ่แม่นข้าวใหม่มัน <laughs> โอ้ย
<laughs> ก็ได้ โอ้ประทับใจเลยก็ได้เบี้ยมา
โอ้จับ เดี๋ยวสดลง
ลูกตู่มันยังอึ้งลึงครับนี่กินซอยจุกับอัน
โอ้อึ้งลึงฮะโอ้อึ้งลึงมา
มาแต่ อันนี้ยังก็อันขึ้นบ้านใหม่นุ่มจูก็เลยปามากก็เลย พกอัน เนื้อมาให้ครับพี่น้องครับประมาณกิโลนะครับซอยมาให้ก็เลยเอามา ปากกากินก็เลยยังอิ่มอยู่ครับนะครับ
ใส่หยังใส่เกลือกับผงนัวครับ กับผงนัวกับเกลือกับ ปากแดงหน่อยนึง
แซ่บครับเนี่ย ปกติโดยปกติแล้วก็ได้แม่จะกินข้าวผู้เดียวในกลางคืนแล้วประมาณสัก6 โมง6 โมงกว่าๆแล้วสิกินคุณแม่กินข้าวกับกินหรือยังกินแล้วบางเทื่อก็ต้มมาม่าบางเทื่อเราก็กิน
แต่เขาเรานอนแล้ว อืม
ต้มมาม่า
อย่างตามที่เราเคยถ่ายคลิปนะครับ
ผมขออนุญาตหมุน
กินจ๊อกๆแจ๊กๆของเรา
ต้มมาม่า
เออ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่วันนี้กินแล้วแกบอกเออเอาจวด
อืม
มื้อนี้ ถ้าลูกไส้ร่องมาให้กับข้าวสู่กินเด็กนิดหน่อยครับลูกไส้ร่องมีภาระกิจมันครับ
มาทีมงานกำลังไลฟ์สดอยู่
ครับ
เอาเลยเหรอจังกินยัง
มื้อนี้ป้าคุณนายแม่ผิดปกติมื้อครับหมูกระทะบ่ได้ขายจักสูตรเลยมื้อนี้ครับ โอ
<laughs> เอาแล้ว
้ นั่ง
<laughs> เพื่อกิน
<laughs> ผิดปกติมื้อนี้ปกติต้องได้ขายอัน100 200 300จังบ่ได้อันบ่ได้ขายจักชุดเลยมื้อนี้ครับ
แน่นอน
ไม่ผู้ใหญ่
เออมากินซุมื้อย่านเขาย่านอ้วนเนาะ
บ่ถามหาทีมไลฟ์สด
หมายถึงมื้อวานนี่ก็เขาก็เอาไปจะได้800มื้อวานนี่ครับ
เขาก็ทันใจเนาะ
คุณแม่ดีเคผมเหมาให้เมื่อวานนะครับเหมาบัตรอีก10ใบ
คุยเลยคุยเลย บ่ทันใจคุย
โอ้ปัจจุบันกินเป็นตาแซ่บเลยครับพี่น้องครับ
บ่ประทับใจแต่เขา
ได้กัน
<laughs> โอ้แสดงว่าเครียดหลายนะครับพี่น้อง4รอบนะครับแต่บ่ประทับใจเลยเขา
กินบ่ได้นอน
บ่ประทับใจแต่เขาเลย
บ่ประทับกับข้าวแซ่บแต่บ่ประทับใจข้าวเพิ่นว่าครับพี่น้องครับโอ้
เออ เอาผ่าน
ย ข้าวบ่ผ่าน
บุญคุณเขา
คนอุ่นอุ่นแบบ
คุณลากา
ง่ายๆนะครับอุ่นแบบง่ายๆนะ
เราอุ่นมีแต่จังซี่ล่ะอุ่นเขาอย่างหยังเนี่ย
เออ
ตลอด บ่ฮู้เราเฮ็ดแบบใด
อุ่นแล้วก็ คือเราสิบ่คนหยังบ่นั่นนะครับซิกๆๆยาใส่ติ๊บโลดนะสไตล์ป้าหน่อยคือกันครับป้าหน่อยนึ่งข้าวโอ้ยบ่นั่นแหละ
แสดงว่าต้องเตรียมให้คุณแม่ครับ
คือกันครับเราสิซิกๆๆแล้วกรึบใส่ติ๊บโลดนะบ่เอาอันปกติเขาสิมี
<laughs>
คุณแม่บ่เอาแบบนั้นคุณแม่บ่เอาแบบนั้น
ถาดใหญ่ๆมาแล้วก็ส่ายไปส่ายมาคือเด็กบ้านนอกเขาพี่น้องครับ
คือ คันเขานึ่งแล้วเราก็ต้องเอาฝาปิด
อืม
เอาฝาปิดคือแล้วไป
อืม
บัดนี้เวลาทราย บ่ต้องไปซิก ให้มันหมฝาปิดนี่มันถือว่าหมแล้ว
ครับ
ถือว่ามันนิ่มแล้ว
อืม
เราพอนั่นเราก็ออกมาทราย
อืม
ควยควยควยให้มันเบิดเบิดอายปีนไปปีนมาจนว่าเบิดอาย
คุยแปลว่าหยังครับคุย
ครับ
ควยก็คือปีนไปปีนมา
โคเล่บ่
โคเล่
ไม่
คน
โคเล่
โคเลโคเลโคเล
เออ อัน
ให้
<laughs>
มันเบิดอายก่อน
นี้เขาบ่โคเล่จั่งซั้นเขาซิกๆๆแล้วก็
นั่นล่ะมันเลยเมียก
ใส่อันเออ
โอ
มันเลยบ่ประทับใจ้เวลากินจังซี่มันเหนียว
มันก็เลยเออมันก็เป็นจั่งซั้นครับ
มันเละ
อืม
เราต้อง ควยไปควยมาควยมาควยไป
โอ้คลิปนี้เสียรายการครับคุณแม่รู้สึกว่าสิกินข้าวแซ่บหลายครับบ่ประทับใจเลยข้าวเหนียวมันได้กินข้าวแซ่บบัดนี้ลูกชายรองมากินข้าวนำครับเอาพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องสำนีก็เด้อกับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็อย่าอยู่ซื่อเด้อพี่น้องครับ
ให้มันเบิด มันยังแซ่บ ผู้กินซีนก็กินได้ยังมือเนาะผู้กิน
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องครัวลำเพลินแม่นายแม่สุภาพด้วยนะครับพี่น้องครับ กดหมากกระลิงกระโลงก็ว่าไปพี่น้องครับเอาก็ได้แม่ครับว่าจะไหนครับสิปิดคลิปไปได้ดิ โพดจะบอกมานี่
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้
โพดจะบอก
โพดอยู่
คลิปหน้า
เอา
โพดผัก
จังเบิ่งกัน
โพดผักยังว่ากัน
กินแล้วก็นอนหลับมื้ออื่นจะมากันไม่โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
เออ จวดจาดฟาดบึ้ม พะนะ
อามาโลดสองอามาโลดสองเลิก
ครับผมสวัสดีครับ
กินแล้วก็นอน ไปแล้วค่ะ